สยามกีฬาทีวี ร่วมกับ ไมโล UHT เกาะติดลอนดอนซัมเมอร์เกม
สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงสยามกีฬาทีวีร่วมกับ ไมโล UHT เกาะติดลอนดอนซัมเมอร์เกมส์ครับ ช่วงนี้เป็นการนำเสนอเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับโอลิมปิกเกมส์และนำทุกท่านร่วมกันลุ้นร่วมกันติดตามผลงานของนักกีฬาไทยเรานะครับ ในขณะเดียวกันครับทุกท่านยังสามารถที่จะร่วมลุ้นเหรียญทองคำไมโลและของรางวัลอื่นๆ อีกรวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาทเลยทีเดียวครับกฎกติกาเป็นอย่างไรนะครับ อีกสักครู่เรามาติดตามกันครับ แต่ตอนนี้ครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับโอลิมปิกเกม 2012 นี้มาฝากกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมาตรการรักษาความปลอดภัย หลาย ๆ ท่านคงจะติดตามพอทราบกันมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับว่ากรุงลอนดอนของอังกฤษพอเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกเกมส์เนี่ยก็มีข่าวเหมือนกันนะครับว่าเรื่องของการรักษาความปลอดภัยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเราไปดูกันครับว่าทางเจ้าภาพนะครับวางมาตรการที่จะรักษาความปลอดภัยเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องราวนี้อย่างไรบ้างครับ
ในฐานะพันธมิตรคนสนิทกับอเมริกา อังกฤษจึงกลายเป็นปรปักษ์กับผู้ก่อการร้ายอย่างเลี่ยงไม่ได้ และหลังจากมหาอำนาจอย่างสหรัฐโดนตบหน้าฉาดใหญ่ กับการโดนกลุ่มอัลกออิดะที่นำโดยโอซามาบินลาเดนขับเครื่องบินโหม่งตึกเวิลด์เทรดแบบช็อกโลก จนจอร์จบุชคนลูก สั่งกองทัพสหรัฐบดขยี้อัฟกานิสถาน ซึ่งให้ที่พักพิงของพวกอัลกออิดะและเลยเถิดไปจนยึดอิรักและโค่นซัดดัมฮุเซน กรุงลอนดอนของอังกฤษจึงโดนหางเลขในวันที่ 7 กรกฎาคมปี 2005 ด้วยการถูกวางระเบิดทั้งรถไฟใต้ดินและรถบัสสองการคมนาคมหลักของเมืองหลวงแห่งนี้จนมีผู้เสียชีวิตกว่าครึ่งร้อยคนและเจ็บไม่ต่ำกว่า 700 คน 7 ปีต่อมากรุงลอนดอนที่เคยโดนวางระเบิดกำลังจะเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมวลมนุษยชาติอย่างกีฬาโอลิมปิกเกมส์ 2012 หรือลอนดอนเกมส์ แน่นอนว่ารัฐบาลอังกฤษที่นำโดยเดวิดคาเมรอนนายกรัฐมนตรีของประเทศจะให้เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นไม่ได้อีกแม้ล่าสุดโอซามาบินลาเดนจะถูกหน่วยซีลของสหรัฐตามเก็บไปเมื่อกลางปีก่อนก็ตาม ส่งผลให้สภาอังกฤษมีการอนุมัติให้กองทัพของประเทศเรียกระดมพลทหารกว่า 13,500 นายเข้าประจำการรักษาความปลอดภัยทั่วกรุงลอนดอนจนเป็นการระดมทหารมากที่สุดของอังกฤษนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2นอกจากนี้ยังมีการใช้เครื่องยิงขีปนาวุธแบบทำลายมิสไซล์คอยสแกนน่านฟ้าตามตึกต่างๆเพื่อกรณีผู้ก่อการร้ายใช้จรวดนำวิถียิงมาบนท้องฟ้า เช่นเดียวกันกับกองทัพอากาศอังกฤษที่จะใช้เครื่องบินรบยูโรไฟเตอร์ไต้ฝุ่นคอยตรวจตราทางอากาศเป็นระยะรวมทั้งกองทัพเรือที่ส่งทั้งเรือรบเล็กและเรือรบใหญ่ตั้งตระหง่านบนแม่น้ำเทมส์ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักขนาดใหญ่ของกรุงลอนดอนและจะส่งเรือรบเล็กที่เน้นความคล่องตัวดูแลความปลอดภัยตามจุดต่างๆอย่างไรก็ตามที่กล่าวมาทั้งหมดล้วนเป็นการดูแบบลาดเลาของเหล่าทหารเท่านั้นและหากไม่มีการก่อการร้ายเกิดขึ้นกองทัพเหล่านี้จะไร้ซึ่งความเคลื่อนไหวหรือเปรียบได้กับกองกำลังเสริมเท่านั้น แต่หน่วยที่ต้องออกลูกแอคชั่นแน่ๆนั่นก็คือเหล่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะไม่ว่าจะเกิดหรือไม่เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงตำรวจลอนดอนต้องดูแลและเข้าถึงทุกสถานการณ์อยู่ดีโดยเฉพาะการตรวจตราวัตถุระเบิดที่แฝงมากับบุคคลหรือตามสนามกีฬาต่างๆพร้อมเพื่อนคู่ใจอย่างเจ้าสุนัขตำรวจ โดยส่วนนี้จะได้รับกำลังหนุนจากสหรัฐที่เตรียมส่งเจ้าหน้าที่ FBI เข้ามาช่วยเหลือเมื่อผนวกกับกล้องวงจรปิดจำนวนมหาศาลตามจุดต่างๆเบ็ดเสร็จอังกฤษเจ้าภาพใช้เม็ดเงินด้านความปลอดภัยกว่า 1,000 ล้านปอนด์หรือประมาณ 50,000 ล้านบาทนับเป็น1 ใน 9 ของงบประมาณในการจัดโอลิมปิกครั้งนี้เลยทีเดียว
จากที่เห็นกันไปก็น่าจะเป็นการรับประกันได้ว่าทางเจ้าภาพนะครับวางระบบหรือว่ามาตรการรักษาความปลอดภัยไว้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวครับซึ่งก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อผลงานของนักกีฬาไทยหรือว่านักกีฬาแต่ละชาติที่เข้าไปร่วมแข่งขันในโอลิมปิกเกมส์ครั้งนี้นะครับก็คงจะได้ตามลุ้นตามเชียร์ทัพนักกีฬาไทยเราเมื่อถึงเวลานั้นกันอย่างเต็มที่ครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังติดตามเรื่องราวของโอลิมปิกกันได้ในช่วงรายการของเราเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะครับและอย่าลืมครับติดตามส่งแรงใจเชียร์นักกีฬาไทยของเรากันได้ทุกท่านมีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นของรางวัลเหรียญทองคำไมโลหรือว่าเงินรางวัลที่มีรวมแล้วมูลค่ากว่า1ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ ในแคมเปญเชียร์ไทยได้ลุ้นทองกับไมโล UHT ครับ
เชียร์ไทยได้ลุ้นทองกับไมโล UHT เพียงซื้อผลิตภัณฑ์ไมโลพร้อมดื่ม UHT ขนาดใดก็ได้มาลุ้นโชค 2 ชั้นกับไมโล UHT โชคชั้นที่ 1 ซื้อผลิตภัณฑ์ไมโล UHT ครบ 159 บาท รับฟรีแก้ว Sporty Mug 1 ใบ และยังมีสิทธิ์ลุ้นโชคชั้นที่ 2 กับไมโล UHT กติกาง่ายๆ เพียงส่ง SMS รหัสลับหลังกล่องผลิตภัณฑ์ไมโลที่มีโค้ด8หลักส่งมาที่ 4642323 หลังจากนั้นรอข้อความตอบกลับจากระบบพร้อมลุ้นรับเหรียญทองคำไมโลและรางวัลอื่นกว่าล้านบาทรางวัลที่ 1 เหรียญทองคำไมโลมูลค่า 200,000 บาทจำนวน 3 รางวัล รางวัลที่ 2 เครื่อง Sony PlayStation Portable มูลค่า 12,000 บาท รางวัลที่ 3 เสื้อแจ็คเก็ตไมโลมูลค่า 750 บาท ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึง 12 สิงหาคมนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 789 3255
กฎกติกาไม่ยากเลยใช่ไหมครับส่งมาร่วมสนุกกันได้อย่างเต็มที่เลยนะครับแล้วก็สามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับจนถึงวันที่ 12 สิงหาคมซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการชิงชัยและจะมีพิธีปิดการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ในวันนั้นนะครับที่สำคัญครับอย่าลืมเก็บกล่องผลิตภัณฑ์ของไมโลที่มีระบุรหัสลับ 8 หลักไว้เป็นหลักฐานนะครับในวันเวลาที่ทุกท่านมารับของรางวัลครับสามารถติดตามผลของผู้ที่โชคดีได้ทาง www.fnthaidiaries.com ในวันที่ 20 สิงหาคมครับนอกจากนั้นยังสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 789 3255 หรือสามารถคลิกเข้าไปดูได้ที่ www.fnthaidiaries.com ครับและกลับมาพบกับผมพร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจของโอลิมปิกเกมส์กันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สยามกีฬาทีวี ร่วมกับ ไมโล UHT เกาะติดลอนดอนซัมเมอร์เกม